สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ไฟต์คลับระยองซ้ายมือผมชื่อ
ฮากีม บ้านดอนครับ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
สุขุมวิท49ครับผม
ต่อยไปกี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งครับผม
ครั้งหนึ่งอ่ะโอเคขวามือ
ดาเต้ครับ
ต่อยไปกี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยครับ
ไม่เคยบ้านอยู่ไหน
ชลบุรีครับ
โอเค ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกรังแกไฟต์คลับไทยแลนด์เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วหันหน้าก็หากัน ต่อยมวยสากลนะครับก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันทำให้เต็มที่นะครับไม่ไหวเดี๋ยวผมจะดูให้พักได้เอาเคใส่พันย่าง มาใส่ให้ใส่ให้ โอเคไปถอย
มาขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทั้งคู่หน่อยคู่นี้ความเดือดทะลุสายฝนแน่นอน
พร้อม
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 บอลลุย
ไฟ
ใส่ตั้งแต่วิแรกไหม อุ้ย กระแทกคมคมอุ้ย เฮ้ยดาเต้เอาอุ้ย ดาเต้ก็อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย combo รัวๆ combo รัวๆ
เล่นโชว์ฝีมือแบบเหนือชั้นครับ
ยาก
ตบมือเป็นกำลังใจทั้งคู่หน่อยแล้วมา อยากดูมวยเดือดต้องส่งเสียงเชียร์หน่อย
แต่ฮากีม บ้านดอนไม่กลัวนะไม่กลัวนะ
บ้านดอน
เหรอ
โยกเลยนะดาเต้โอ้ยตะปบรัวๆครับดาเต้ ตะปบรัว
ดาเต้นี่เขาสายสมัครเล่นมาเลยฮะ
ๆถ้าต่อยเอาแต้มนี่ โอ้โห footwork นี่
ฮากีมบอกไม่กลัวขอกูขอเน้นๆกูขอเน้น
โอ้ย โอ้โห แกนี่ไม่รู้ไปฟิตอะไรมานะคุณดาเต้นะ สุดยอดจริงลีลาผมนึกว่าดูมันนัดคุณจำนง
ต้องเจอกับผม
แล้วลงทุนเยอะแล้วครับบ้านดอน
ลงทุนมาเยอะ
ลงทุนมาเยอะเอาเลย ส่งเสียงเชียร์ทั้งคู่หน่อย โอ้โหแกฟิตจริงๆนะมาสไตล์
ฮาเกมฮาเกม
เออเกมอะไร โอ้โหดักต่อยสวยมากฮะ โอ้คุณดาเต้นี่ โอ้โห หาเกมมาหาเกมมาได้ สวยสวย
แยกแยกเอา ไปมาต่อ
สองมือเท่ากันมาเลย
ต่อเลย ไป
ฮากีมต้องทอนหน่อยนะตอนนี้
สองมือเท่ากันมาเลย
แต่เขาเรียกว่านับแต้มนี่เรียกว่าขาดอยู่พอสมควรนะ
ขอแบบเดือดทะลุสายฝนหน่อย
ฮากีมต้องแก้เกมหน่อยต้องมีหมัดเพชรฆาตหน่อยนะฮะ
แหมแกพลิ้วจริงๆนะคนนี้
เรียกว่าหมัดเดียวนี่ไม่โดนนะต้องมีอย่างน้อยต้อง 2-3 นะฮะ
โอ้ยปลาไหลใส่สเก็ตแทบจะต่อยกระโดดนี่เลย
จะเข้าก็โดนดักจะเข้าก็โดนดักนะจังหวะนี้
ต้องลงทุนหน่อยนะต้องลงทุนไหมอุ้ย ขนลุกเลยกู โอ้ ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เวลายังเดินเวลายังจะโอ้เอาหน่อย โดนเล่าคืนโดนเล่าคืนไป โดนเล่าคืนไป อย่าให้เสียอย่าให้เสีย ตามมาแล้วสิฮะตามมาแล้ว
โอกาสมีครั้งเดียวไว้ฮาเกม โอกาสมาแล้ว
เอา ขอเข้มแข็งมากิม
เหลือ1 นาทีสุดท้าย สู้ได้
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย สุดยอดโอ้โหได้เจอมวยสวยมากครับ
แยก
มาซัดกันต่อกับเวลาที่เหลืออยู่ ใส่กันใส่เต็มข้อไปเลยได้ไม่ค้างคาไปเลย โอ้ยน้ำก็ฉอกมาแล้ว อุ้ยอุ้ยสวนไปแน่ไวเล่น
เหลือ24 วินาทีนะครับผม
เหลือเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีแล้วนะ
ฮากีมต้องหาจังหวะเพชรฆาตเน้นๆให้ได้นะ
โดนมาอะไรแล้วเอาคืนแล้วนะ30 วิเนี่ย
เขาเรียกว่าเจอหลอยนะ
30 วิ 30 วิ
นี่ใครอยากดูมวยมันๆขอเสียงเชียร์หน่อย
จบ
เอาเดินเดินเดิน
20 วินาทีสุดท้าย20 วิสุดท้าย
เดิน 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 เดิน
สุดท้าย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 
สุดยอด
สุดยอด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 
เรียกว่าทักษะนี่
ฝากอะไรถึงกล้องหน่อย
พอสมควรนะสำหรับมวยสากลสมัคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮากีมก็สู้
ฝากอะไรถึงกล้องหน่อย
จับตัวได้มากนะคนนี้
อ้าวฝากอะไรถึงกล้องหน่อย หมดฝากดูแลกันด้วย
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้